สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีครับให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ แน่นอนฮะวันนี้ข่าวใหญ่ก็มีเรื่องราวของโรเมโอลาเวียกองกลางคนใหม่ที่ล่าสุดมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตพูดคุยกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรีถึง 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven แล้วก็ฝากด้วยนะฮะตัวใหม่ครับบ๊วยเลมอนโซดาครับเฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่างใครสนใจก็ไปลองกันได้ที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคราวนี้แฟนลิเวอร์พูลที่อยากไปดูเกม ที่ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันนะฮะรวมไปถึงเกมเชลซีกับอาร์เซนอลนะสามารถเลือกได้นะฮะว่าจะชมเกมไหนก็ เรียกว่าเหลือแค่ประมาณ 4-5 ที่นั่งสุดท้ายแล้วนะครับทริปนี้พิเศษมากๆเดินทาง 20-27 ตุลาคมนี้ครับใครสนใจสามารถสอบถามได้ที่ 065 158 5165 นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะถ้าอยาก ทราบโปรแกรมการเดินทางหรือว่าอยากจะรู้ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อไปสอบถามได้เลยนะครับ ไปว่าถึงข่าวกันหน่อยฮะมีอะไรกันบ้างมีรายงานจาก The Guardian ครับบอกว่าโรเมโอ ลาเวียเนี่ยเจ็บที่ข้อเท้าในขณะลงซ้อมและตอนนี้สโมสรกำลังรอผลสแกนเพื่อดูว่ามีอาการบาดเจ็บหนักแค่ไหนนะครับ ขณะที่นักข่าวดังจากเบลเยียมรายงานว่าลาเวียเนี่ยเพิ่งได้รับบาดเจ็บในการฝึกซ้อมกับเชลซีในวันนี้ซึ่งอาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดที่ข้อเท้านะครับ ซึ่ง Daily Mail ก็รายงานบอกว่าเชลซีกำลังรอผลสแกนของลาเวียครับหลังจากที่นักเตะได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในระหว่างการฝึกซ้อม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะต้องพักประมาณ กี่สัปดาห์แต่ว่าสื่อใหญ่อย่างพวกเดวิดออนสตีนนะแมตต์ลอเนี่ยก็ยังไม่ได้รายงานว่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะ ขณะที่ The Athletic ครับรายงานบอกว่า Infinite Athlete ครับจะเป็นผู้สนับสนุนด้าน เรียกว่าด้านหน้าเสื้อเนี่ยในฤดูกาลนี้ครับโดยข้อเสนอจะอยู่ที่ประมาณ 43 ล้านปอนด์นะครับ ก็เชื่อว่าไอ้ภาพที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะใช่นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ ขณะที่ทางมาโลกุสโตครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงสภาพของทีมเชลซีในเวลานี้ครับเขาบอกว่าเราเริ่มจะมีทีมที่ดีขึ้นครับเราเล่นเข้าใจกันครับและรวมถึงผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมตอนนี้เนี่ยเราแค่ต้องพาเชลซีเนี่ยกลับไปยังจุดที่สมควรจะอยู่นะครับ ขณะเดียวกันฮะมีบทสัมภาษณ์ของจอห์นเทอร์รี่ครับที่ตอนนี้มีข่าวกำลังจะไปคุมทีมในซาอุนะฮะพูดถึงท็อดโบลี่ครับ เทอร์รี่บอกว่าผมเจอเขามา 5-6 ครั้งครับพวกเขากำลังพยายามทำทุกวิถีทางพวกเขามีเจตนาที่ดีครับเพื่อผลงานในระยะยาวตอนนี้เรื่องเราทำได้ดีก็คือความเชื่อเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาครับผมเชื่อว่าทีมเราจะกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือมุมมองของจอห์นเทอร์รี่นอกจากนี้จอห์นเทอร์รี่ยังพูดถึงเมสันเมาส์ครับเขาบอกเมสันเมาส์เป็นคนของเชลซีมาโดยตลอดนะครับ เรื่องราวมี2ด้านเสมอ และผมก็รู้อีกด้านหนึ่งของเรื่องผมไม่ได้เตรียมพูดถึงมันในคืนนี้แต่มีอีกด้านหนึ่งของเรื่อง นี้นะฮะเราอย่าทำร้ายเขาเลยเมื่อเขากลับมานะครับก็ไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี่เป็นยังไงฮะแต่ว่าจอห์นเทอร์รี่ไม่อยากพูดนะครับ ขณะเดียวกันครับเดียร์เลติกบอกว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเชลซีได้แต่งตั้งแกรมพอตเตอร์เป็นหัวหน้าโค้ชแต่สุดท้ายก็อยู่กับทีมได้ไม่ถึง7 เดือนนะครับ ขณะเดียวกันฮะมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าในเดือนมกราคมครับแมนซิตี้เนี่ยได้แอบยื่นข้อเสนอขอยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดในดีลของมาร์ค คูคูเรยาซึ่งถูกเชลซีเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวมาร์ค คูคูเรยาจากแมนยูไนเต็ดด้วยนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากไม่พอใจที่แมนยูเนี่ยเสนอยืมตัวแบบพ่วงเงื่อนไขสามารถยกเลิกการยืมตัวได้เมื่อเล่นไปถึงครึ่งซีซั่นโดยนักเตะเองก็ไม่พอใจข้อเสนอแบบนี้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ฮะแมนยูไนเต็ดยังโกรธเชลซีที่ส่งนักเตะลงคาราบาวครับจนนักเตะติดคัพไทอีกด้วยทำให้สุดท้ายการเจรจาไม่ได้แล้วก็ดีลก็ล่มในที่สุดนะครับก็ต่างคนก็ต่างไม่พอใจก็ทำให้ดีลเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะฮะ ส่วนโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าคูคูเรย่าเนี่ยได้รับข้อเสนอมากมายโดยมีทีมอย่างไลป์ซิกเซบีย่าแอตมาดริดโซเซดัดและฟูแล่มครับที่ต่างสนใจยืมตัวไปใช้งานแต่นักเตะไม่สนใจจะย้ายออกไปครับเพราะต้องการอยู่เพื่อต่อสู้ตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนะครับ ขณะเดียวกันครับนายที่มินส์รายงานว่าทางเชลซีและแมนซิตี้เนี่ย ต่างที่จะ ต้องการขอเจรจาในดีลบรูโน่ กิมาไรส์ครับในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยที่นักเตะเนี่ยมีสัญญากับนิวคาสเซิลจนถึงปี 2026 นะครับซึ่งตีไว้เป็นลือได้เลยฮะผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็จะเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลหวงแหนมากๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับโรมาโน่บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังคืบหน้าในการเจรจาต่อสัญญากับบรูโน่ กิมาไรส์ออกไปครับหลังจากมีหลายทีมให้ความสนใจนักเตะวัย 25 ปีรายนี้โดยนักเตะเนี่ยก็พร้อมต่อสัญญาเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ฮะมีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลครับเป็นอีก2ทีมที่จับตาดูอันโตนิโอนูซ่าครับปีกนอร์เวย์วัย 18 ปีของคลับบรูชหลังจากที่นักเตะปฏิเสธย้ายไปเชลซีในตลาดนักเตะที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันครับฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าเชลซีเนี่ยเข้าไปขัดขวางวูฟจากการเซ็นสัญญากับฮาบิบเดียร่าครับกองกลางวัย 21 ปีจากสโมสรในเครืออย่างสตาร์บุกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็เนี่ยฮะด้วยความเป็นเครือข่ายทีมพันธมิตรกันก็อาจจะขวางไว้ก็เผื่อที่จะ ทีมเราเองเนี่ยจะได้เอามาใช้งานนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากลาสโกว์เรนเจอร์สนใจดึงกรัมพอตเตอร์ครับ ไปคุมทีมแทนที่ไมเคิลบีนครับกุนซือคนปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พอตเตอร์ก็มีข่าวกับลียงว่าจะไปแทนที่ของโรลองบลองแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะนี่คือข่าวที่นำมาฝากกันนะครับอาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่านี่คือข่าวของเชลซีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็รวบรวมมาให้ เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับก็เพื่อนๆฮะมีความเห็นอย่างไรกับโรเมโอลาเวียครับแหมก่อนหน้านี้ไม่ฟิตครับครั้งนี้นี่ดวงแตกเจ็บข้อเท้า เดี๋ยวรอผลสแกนครับว่าสุดท้ายแล้วต้องพักกี่สัปดาห์นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ